สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนี่ก็คือดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เดือนกุมภาพันธ์มีดาวย้ายทั้งหมด 5 ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกก็คือดาวอังคารดาวอังคารหรือหมายเลข 3 จะย้ายในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่ไปจนถึงวันที่ 16 มีนาคม 2567 ดาวอังคารเปรียบเหมือนความขยันขันแข็งนะครับฉะนั้นเดือนนี้นะครับดาวอังคารจะย้ายจากช่องตัวตนเข้าสู่ช่องการเงินทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีความเขาเรียกว่าขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองนะครับหรือการเงินเข้าถึงตัวหรืออีกด้านหนึ่งก็คือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เกี่ยวกับการหาเงินใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเดือนนี้ผมมองว่าคุณมีโอกาสได้เงินหรือมีโอกาสได้เงินเป็นจ็อบหรือเงินจำนวนหนึ่งนะครับเข้าถึงตัวคุณนะหรือมีความคิดที่จะทำธุรกิจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณได้ชาวลัคนาราศีธนูถือว่ามีดาวอังคารนะครับเป็นดาวเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารด้วยฉะนั้นแล้วลูกหลานบริวารนะครับหรือลูกน้องอาจจะช่วยคุณทำมาหากินช่วยทำมาหาเงินได้ในช่วงเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีหมายเลข 5 อยู่ตรงนี้นะครับในเรือนของการเงินเนี่ยนะครับในช่องการเงินเนี่ยก็จะทำให้ลูกหลานบริวารคนรอบข้างสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีแต่ถ้าคุณมีเลข1อยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะทำให้คุณมีความใจร้อนนะครับมีความเขาเรียกว่าทำให้คุณเกิดการทะเลาะหรือการขัดแย้งกันได้ในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ข้อดีของชาวลัคนาราศีธนูที่มีหมายเลข1อยู่ตรงนี้จะเป็นคนที่เรียกว่ามีความโดดเด่นนะครับในหน้าที่การงานหรือในการหาเงินนะครับถือว่าเป็นผู้นำนะครับฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องความใจร้อนนะฮะแม้ว่ามันจะเป็นดาวคู่ศัตรูกับหมายเลข3แต่ภาพรวมทั้งชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูถ้ามีหมายเลข1อยู่ในช่องการเงินเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นดาวที่ส่งผลดีกับคุณนะครับหรือถ้าคุณมีหมายเลข4อยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าส่งผลดีกับตัวคุณในภาพรวมทั้งชีวิตแต่ก็เกิดผลเสียกับดาวอังคารย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับต้องระวังเรื่องของคำพูดนั่นแหละแต่ถ้าจะดีสำหรับดาวอังคารก็คือหมายเลข6หมายเลข6เนี่ยนะครับในเดือนนี้คุณจะดีนะเพราะว่าดาวอังคารจะส่งเสริมกับคุณได้ดีแล้วหมายเลข6ยังเป็นเจ้าเรือนอริแล้วก็เจ้าเรือนอุปสรรคแล้วก็โชคลาภของคุณด้วยฉะนั้นแล้วดวงของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก่อนที่จะมีโชคลาภมักจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นก่อนนะครับหรือบางทีมีโชคลาภแล้วอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นตามมาก็ได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและไม่ดีนะครับแต่ก็ผมมองว่าก็ถือว่าดีนะก็ยังไงก็จะได้โชคลาภนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแก้ปัญหาก่อนหรือหลังเท่านั้นก็ลองไปดูกันนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับตามพื้นดวงของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวนะครับเกิดห่างกันแค่หลักวินาทีก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกลัคนาหนึ่งแล้วก็ได้นะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่13กุมภาพันธ์อยู่ไปจนถึงวันที่14มีนาคม 2567 ดาวอาทิตย์จะย้ายจากช่องการเงินเข้าสู่ช่องสังคมนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนความโดดเด่นความเป็นผู้นำนะครับฉะนั้นเดือนนี้คุณค่อนข้างมีความเป็นผู้นำในสังคมที่คุณอยู่นะครับถือว่าคุณมีความโดดเด่นเลยคุณอาจจะได้พบกับคนที่มีชื่อเสียงนะครับหรือคนที่โด่งดังนะมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณก็ได้นะครับเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสเดินทางด้วยนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าต่างประเทศต่างภาษาฉะนั้นแล้วบางทีคุณอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะครับหรือเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางไปที่ไกลๆได้ ยิ่งถ้าคุณมีหมายเลข 9 อยู่ตรงนี้นะครับจะมีโอกาสไปเดินทางไปต่างประเทศสูงนะฮะหรือถ้าคุณมีหมายเลข 5 อยู่นะครับก็จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือในสังคมในบริษัทเพื่อนฝูง หรือคนรู้จักคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณนะครับทีนี้เดือนนี้ถ้าคุณมีโอกาสเดินทางก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับให้ดีนิดนึงนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์หรือหมายเลข6นะครับจะย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่ไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2567 นะครับดาวศุกร์หรือหมายเลข6เนี่ยจะย้ายจากช่องตัวตนเข้าสู่ช่องการเงิน ดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวข้องกับโชคลาภและอุปสรรคอย่างที่บอกไปนะครับคุณมีโอกาสเรื่องของโชคลาภหรือการเงินนะครับมาอยู่ตรงนี้นะฮะพอดาวศุกร์ย้ายตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับแต่มันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับอุปสรรคด้วยฉะนั้นแล้วมีโอกาสในเรื่องของปัญหาที่จะมาก่อนอุปสรรคในการหาเงินนะครับหรืออุปสรรคในการที่จะแบบทำเงินนะก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดนะครับหรือการติดต่อสื่อสารคนนั่นแหละนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้โชคลาภหรือลาภผลต่างตอบแทนมา แล้วเกิดปัญหาตามมาที่หลังได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่มันสามารถป้องกันได้ก็คือมีสตินะครับแล้วก็รอบคอบในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ส่งผลกับด้านการเงินของคุณนะครับให้รอบคอบเข้าไว้มองถึงปัญหา แล้วก็มองถึงวิธีทางแก้ปัญหานั้นไว้นะครับเมื่อคุณรู้รอบคอบเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับหรือมันเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ โดยที่เรารู้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับนี่คือการดูดวงนะครับเดือนนี้อยากให้คุณนะครับได้ทำบุญนะครับแล้วก็เสริมเพิ่มบารมีของตัวเองนะผมมองว่าถ้าคุณทำบุญหรือมีบารมีเพิ่มเติมเนี่ยจะทำให้คุณได้เงินหรือได้สิ่งที่ดีมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคที่มันจะเกิดมันก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้าหาคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการทำบุญเนี่ยถือว่าเป็นการเพิ่มบารมีของเราให้ห่างไกลจากสิ่งที่เราไม่ต้องการได้นะครับกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำเป็นหลักกรรมดีก็คือการทำในสิ่งที่ดีนะกรรมไม่ดีนะครับหรือมันก็คือการที่เราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไว้ทุกอย่างมันจะเกิดกับเราหมดนะครับคุณทำอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นนะฮะคุณกินอะไรคุณก็จะเป็นไปตามสิ่งที่คุณกินเข้าไปนะครับปลูกต้นมะม่วงก็ได้ต้นมะม่วงเนาะนะครับก็คือเอาผลมะม่วงไปฝังดินคุณก็จะได้ต้นมะม่วงนะครับหรือผลทุเรียนผลเงาะเนี่ยคุณก็จะได้ต้นไม้ตามแบบนั้นๆฉะนั้นแล้วเสริมเพิ่มบารมีกันไว้นะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวพุธนะครับหรือหมายเลข4ดาวพุธจะย้ายในวันที่14 กุมภาพันธ์ 2567 อยู่ไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับดาวพุธจะย้ายจากช่องการเงินเข้าสู่ช่องสังคมนะครับฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะครับคำพูดนะครับการติดต่อสื่อสารกับผู้คนเนี่ยเดือนนี้นะครับผมมองว่าส่งผลดีนะครับแล้วก็ดาวพุธเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการงานแล้วก็คู่ครองด้วยฉะนั้นแล้วงานคุณมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนไปติดต่อผู้คนนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการสื่อสารนะครับหรืออาจจะเรื่องเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะครับต่างจังหวัดต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าคุณมีหมายเลข2อยู่เนี่ยเวลาไปไหนนะครับพูดกับใครใครก็รักนะฮะแต่ถ้าคุณมีหมายเลข8อยู่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ คนพูดกับคุณแล้วผิดคำพูดกับคุณได้แต่ข้อดีของหมายเลข8ก็คือคุณสามารถโน้มน้าวคนได้เก่งก็ต้องระวังรอบคอบในเรื่องคนนิดนึงนะครับเพราะว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ถ้าคุณมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณรอบคอบแล้วเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็อีกนิดนึงก็ต้องระวังว่าคุณไปผิดคำพูดกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณมีหมายเลข8อยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมมองว่าคุณจะมีเรื่องของการงานเข้าถึงตัวคุณแน่นอนนะครับคุณมีงานแบบบอกว่าไม่มีงานนี่ไม่ใช่แน่นอนนะเพราะว่าคุณจะมีงานเข้าแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะครับดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวเกตหรือหมายเลข9หมายเลข9นะครับจะย้ายในวันที่26กุมภาพันธ์อยู่ยาวไปจนถึงวันที่22เมษายน2567ดาวเกตหรือหมายเลข9เนี่ยจะย้ายจากช่องสังคมเข้าสู่ช่องครอบครัวดาวเกตเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเกี่ยวข้องกับต่างจังหวัดต่างประเทศเทคโนโลยีนะครับสิ่งใหม่ๆฉะนั้นเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะไปทำบุญกับครอบครัวนะครับหรือมีการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้หรือคุณอาจจะหาของเทคโนโลยีใหม่ๆนะเทคโนโลยีใหม่ๆนำเข้ามาเข้าบ้านคุณก็ได้นะครับหรืออาจจะมีเรื่องของการไปเดินทางไปทำบุญเกี่ยวกับงานบวชงานแต่งการไปถือศีลภาวนาก็ได้นะครับช่วงนี้นะครับอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอาจจะนำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาที่บ้านนะหรืออาจจะเจอเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านของคุณก็ได้นะครับในช่วงเดือนนี้นะก็อยากให้คุณได้ทำบุญเสริมบารมีกับตัวเองไว้นะครับดาวเกตหรือหมายเลข9เนี่ยเจอกับดาวอะไรก็ดีนะครับในเดือนนี้นะครับใครมีเลขอะไรอยู่ตรงช่องครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าดีหมดนะฮะสำหรับเดือนนี้นะแต่ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยนะครับคุณก็ควรมีหมายเลข6อยู่นะถ้ามีหมายเลข6อยู่ในเรือนนี้นะผมมองว่าส่งผลดีกับชีวิตคุณนะครับหรือหมายเลข1ก็ได้นะหมายเลข1นี่ดีสุดเลยนะครับถ้าคุณมีหมายเลข1ดาวอาทิตย์อยู่เนี่ยเรื่องของครอบครัวคุณก็จะมีเรื่องของความประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับก็ลองไปดูนะว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ในตรงนี้นะครับในเรือนครอบครัวเนี่ยนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ @ZINZAE นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ456เพื่อใช้งานฟรี30วันนะครับใช้แค่30วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง30วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้ง10ดวงและ10ดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่ มันส่งผลเสียกับคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติ ถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงิน แล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา